สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอช หนึ่งเจ็ด นะคะ เมื่อวานก็ปิดร่วงลงไปอีก ห้าจุดหกศูนย์ จุดนะคะสำหรับราคาช่วงเย็นที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกศูนย์ จุด ก็มีแรงกดดันจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็ยังคงต้องติดตามดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของทิศทางการเมืองนะคะ รวมถึง แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจโลกอันเนื่องมาจากผลกระทบจากนโยบาย ทางเศรษฐกิจการค้า แล้วก็การเมืองของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าลดความเสี่ยงใน ส่วนของตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็เข้าเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันครั้งหนึ่ง สำหรับในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะ ก็เป็นอะไรที่นักลงทุนเฝ้าจับตาดูกันอยู่นะคะ เรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ก็มีแนวโน้มจะออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ หลังตัวเลขภาคเอกชนออกมาเนี่ยอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งนะคะ มีการคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ สำหรับตัวเลขในเดือนมกราคมนะคะ ก็จะเป็นตัวกำหนด ทิศทางในเรื่องของ ดอกเบี้ยของ ทางเฟดนะคะ ว่าจะมีการปรับขึ้น มากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับในปีนี้หลังจากที่ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ออกมาจากทางเฟดนะคะ ส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกเองเนี่ยก็ยังดูแกว่งตัวในกรอบที่จำกัดนะคะ รอดูความคืบหน้าจากปัจจัยต่างๆ ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกเองนะคะ ราคาน้ำมันดิบก็ดูเหมือนจะไม่สามารถประคองตัวที่จุดสูงสุดใหม่ได้นะคะ แม้จะมีความกังวลในเรื่องของความขัดแย้งที่มากขึ้นระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธ แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะมีการคว่ำบาตรบริษัทใน อิหร่านมากขึ้นนะคะ คงต้องจับตาความคืบหน้ากันอย่างใกล้ชิด ก็ดูหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราเองก็ไม่ได้ตอบรับในเชิงบวกเท่าไหร่นะคะ ก็ยังเห็นการ แกว่งตัวผันผวนอยู่นะคะ ส่วนแรงเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการ แล้วก็ในเรื่องของเงินปันผลในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังมีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็น่าระวังในเรื่องของแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ก็แนวโน้มยังน่าจะอยู่ในทิศทางขายออกมาต่อเนื่องนะคะ ถ้าดูในส่วนของตัว Safety Index Future เองเนี่ยก็ยังเห็นแรงขายออกมากว่า ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด สัญญาเมื่อวานนี้นะคะ แม้ว่าในฝั่งของหุ้นอาจจะดูแผ่วลงไปก็ตามนะคะ แต่ว่าค่าเงินบาทเองที่แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเข้าใกล้ระดับ สามสิบห้า บาทมากขึ้นเนี่ยก็ดูไม่ได้ช่วย ในส่วนของการกลับเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติเท่าไหร่นะคะสำหรับรอบนี้ ก็น่าจะส่งผลให้ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ วันนี้เองเนี่ยแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนนะคะแต่อิงในทางลงมากกว่ามองกรอบการเคลื่อนไหว เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ ก็กลยุทธ์การลงทุนแนะนำ short เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด ไปเมื่อวานนะคะที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบสี่ จุดก็เปิดได้นะคะรอทำกำไร เก้าเจ็ดหก แต่ขาดทุนเหนือ เก้าแปดหก จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ วันนี้แนะนำในส่วนของ ซี พี เอฟ เอส สิบเจ็ด นะคะ เอ่อ เมื่อวานก็ราคาปิดปรับตัวลดลงนะคะไปที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง นะคะก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงต่อด้วยสัญญาณทางเทคนิคเองนะคะที่ เอ่อ เห็นราคาเนี่ยไหลลงมาค่อนข้างแรง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ Multi-Side Stochastic ให้ค่าสัญญาณลบนะคะในโซนที่เป็น bearish ส่วนปัจจัยทางด้านพื้นฐานเองเนี่ยก็คาดการณ์กำไรในไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะคะจะลดลงตามฤดูกาลนะคะส่วน ในปีนี้เองเนี่ยปี หกสิบ ก็ดูยังไม่น่าจะสดใสนักนะคะหากเทียบกับในกลุ่มเดียวกันก็คงต้องไปลุ้นในเรื่องของการดำเนินงานในต่างประเทศว่าจะฟื้นตัวขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ short ซี พี เอฟ เอส สิบเจ็ด ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า นะคะเป้าหมายทำกำไรที่ สิบหกจุดแปดสี่ นะคะแต่ขาดทุนเหนือ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ส่วน Block Trade นะคะวันนี้ก็ยังแนะนำให้ลองตัวเดิมนะคะ บี อี เอ็ม ก็ลุ้นครม.ผ่านการจ้างงานเดินรถเตาปูนบางซื่อนะคะส่วนตัวใหม่วันนี้ที่แนะนำเข้ามานะคะให้ short บี จี ไอ นะคะมองงบ สาม คิว ไม่ดีนะคะคาดงบ สี่ คิว ก็ยังลดลงเทียบ year on year ค่ะ ส่วนราคาทองคำในตลาดโลกนะคะมีแรงขายทำกำไรกดดันให้ ย่อตัวลงมาจากจุดสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะก็ลงมาแถวๆระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญต่อออนซ์นะคะก็ มองว่ายังเป็นจังหวะในการรอเปิดสถานะรองเก็งกำไรในช่วงนี้ได้ก็ยังมีแรงหนุนจาก ประเด็นในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากนโยบายเศรษฐกิจ การค้าแล้วก็การเมืองของนายโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะคะเป็นแรงกดดันต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะแม้ว่าถ้าดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในภาคแรงงานนะคะอาจจะออกมาค่อนข้างสดใสแล้วก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะแต่ยังให้น้ำหนักในส่วนของทรัมป์มากกว่านะคะในช่วงนี้ก็น่าจะหนุนการเข้าเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตัวทองคำค่ะ สวัสดีค่ะ